เหรียญทอนจากเซเว่นนะครับ เป็นเหรียญสลึง พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม เนื่องจากไปชำระ นะ บัตรเครดิต นะครับ มีเศษสตังค์ นะครับ ก็เลยได้รับเงินทอนมานะ ปรากฏว่า เป็นเหรียญพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ยี่สิบห้า สตางค์ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม นั้นนะครับ มีการผลิตเหรียญ แปดสิบเอ็ดล้านสามแสนแปดหมื่นสี่พัน เหรียญ นะครับ เป็นเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ นะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นรูป พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ทาง เบื้องซ้าย ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตภรณ์ ทรงฉลองพระองค์ครุยชิดวงขอบเหรียญด้านซ้ายมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดช ด้านขวามีข้อความว่า รัชกาลที่เก้า นะครับ รัชกาลที่เก้า เสร็จแล้วด้านหลังของเหรียญนะครับ นะด้านหลังของเหรียญ นะกลางเหรียญมีรูปพระบรมธาตุเจดีย์ วัด พระมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราช ชิดวงขอบเหรียญ เบื้องบนมีข้อความว่าประเทศไทย และปีพศที่จัดทำเหรียญ เบื้องล่างมีข้อความว่า ยี่สิบห้า สตางค์ เป็นเลขไทย ด้านหน้า แล้วก็ ยี่สิบห้า อาราบิก และมีจุดกลมขั้นระหว่างข้อความทั้งสอง ข้อมูลเพิ่มเติมน้ำหนักนะเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ก็คือ หนึ่งจุดเก้า กรัม วันที่ประกาศใช้ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ นะ นี่ก็คือเป็นรุ่นแรกๆนะ ราคาประกาศใช้ ยี่สิบห้า สตางค์ เส้นผ่าศูนย์กลาง สิบหก มิลลิเมตร นะ ชนิดอลูมิเนียมบอน นะ เป็นเหรียญกลมวงขอบนอกมีเฟืองจักร <coughs> ปีที่เริ่มผลิตนั้นนะครับก็ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะ แต่เราได้ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ นะ ก็สวยงามดี นะครับ นะ ออกสีทองทองนะครับ ถ้าใครพบก็เก็บไว้นะครับ มันก็มีมูลค่าในวันข้างหน้า ขอบคุณมากครับ